ก่อนอื่นต้องบอกว่างูจมูกหมูหรืองู Hognose จัดเป็นงูพิษเขี้ยวหลัง และพิษมันก็ไม่ร้ายแรงเท่าไหร่ และยังไม่มีระบบฉีดพิษเหมือนกับงูพิษร้ายแรงอื่นๆ แถมมันเป็นงูที่ขี้ขลาดเป็นพิเศษ ก็เลยมีความอันตรายต่ำ ด้วยความที่หน้าตากับนิสัยที่ประหลาดของมัน ประกอบกับงูกลุ่มนี้บางตัวก็มีสีสันที่สวยงาม และด้วยเหตุนี้มันจึงเป็นหนึ่งในงูที่มนุษย์อย่างพวกเรานิยมเอามาเลี้ยงด้วย และนี่คือเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของงูขี้ขลาดมารยาร้อยเล่มเกวียน ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ งูจมูกหมูเป็นงูที่หน้าตาน่ารัก แน่นอนว่ามันเป็นการมองในสายตาของคนที่ชอบงู มันเป็นงูที่ดูอ้วนๆ มีถิ่นกำเนิดแถบอเมริกาเหนือ สำหรับที่มาของชื่อมาจากจมูกที่เหินขึ้นไม่เหมือนกับงูชนิดอื่นๆ แต่ความแปลกของมันยังไม่หมดเพียงแค่หน้าตา งูชนิดนี้ค่อนข้างจะ acting เยอะ ซึ่งเอาไว้หลอกมนุษย์และศัตรูด้วย ตามข้อมูลระบุว่างูจมูกหมูแม้ว่าจะขี้ขลาดมากๆ แต่หากถูกคุกคามมันสามารถแผ่คอสูงทำตัวคล้ายกับงูเห่า บางครั้งถึงขนาดแสร้งทำเป็นโจมตี แต่ก็มีโอกาสต่ำมากๆที่มันจะกัดจริง เพราะมันแกล้งขู่ไปอย่างนั้น แถมมันยังแกล้งสั่นหาง ซึ่งมันจะสั่นบริเวณพื้นให้เกิดเสียง เพื่อข่มขู่ภัยคุกคามได้อีกด้วย แต่หากสิ่งที่มันพยายามทำไม่เป็นผล งูจมูกหมูยังมีท่าไม้ตายสุดยอด นั่นก็คือแกล้งตาย ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของงูชนิดนี้ การแกล้งตายของมันจะเริ่มจากการชักดิ้นชักงอ จากนั้นมันจะหงายท้องขึ้นให้เห็นลายที่ท้องเสมือนเหยื่อที่เน่าไปแล้ว แถมยังเปิดปากลิ้นห้อยออกมาข้างนอกอีก แต่ถ้านี่ยังไม่เนียนพอมันยังปล่อยกลิ่นเหม็นออกมาได้อีกด้วย โดยกลิ่นนี้จะออกมาในรูปแบบของเหลว และอาจถึงขนาดทำให้ปากของมันมีเลือดหยดเล็กๆไหลออกมาได้อีก เมื่อมาถึงขั้นนี้มันจะไม่กระดุกกระดิก มันจะอยู่ในสภาพนี้จนกว่าภัยคุกคามของมันจะจากไป หรือไม่มันก็ตายไปจริงๆ ทั้งนี้งูจมูกหมูเป็นงูที่ค่อนข้างนิยมเลี้ยงในไทยแม้ว่าจะมีพิษก็ตามแต่เพราะพิษอ่อนมากและยากที่จะกัดเป็นงูที่สวยแปลก โดยเฉพาะเมื่อเป็นงูเลี้ยง เพราะมีหลายสี เป็นงูที่เลี้ยงง่าย เป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมมาเป็นเวลานานกว่า หนึ่งร้อย ปี สำหรับชนิดที่คนไทยนิยมเลี้ยงมากที่สุดคงเป็นงูจมูกหมูตะวันตกที่มีสีอ่อนและลวดลายสวย มันมีนิสัยที่เหมือนกัน ขี้ขลาดและไม้ตายสุดท้ายคือแกล้งตาย ทั้งนี้งูจมูกหมูตะวันตกมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Heterodon narcissus มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาเหนือ มีชนิดย่อยที่ได้รับการยอมรับแล้ว สาม ชนิด เป็นงูที่มีขนาดค่อนข้างเล็กและลำตัวอ้วน สีและรูปแบบลายค่อนข้างหลากหลาย เป็นงูที่มองเผินๆคล้ายกับงูหางกระดิ่ง งูจมูกหมูตะวันตก ตัวผู้จะมีขนาดเล็กกว่าตัวเมียมาก ตัวเต็มวัยจะยาวไม่เกิน ห้าสิบ เซนติเมตร และแม้จะเป็นงูพิษแต่ก็เป็นงูพิษเขี้ยวหลัง ไม่มีบันทึกการเสียชีวิตหรือผลกระทบร้ายแรงจากการกัดของงูชนิดนี้สุดท้ายงูชนิดนี้ในที่เลี้ยงจะได้รับการผสมพันธุ์จนมีสีและลวดลายมากมาย ซึ่งตามรายงานมีอย่างน้อย ห้าสิบ แบบ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องงูจมูกหมูเจ้าขี้ขลาดมารยาร้อยเล่มเกวียนสุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์กันได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย